ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วมีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าช้าก่อนทุกท่านอัศวินไลเนอร์ของพวกเราพูดถูก จอมารอุตส่าห์ออกมาหาพวกเราแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งที ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วจะทำสิ่งใดกันเล่า ชายรูปงามกล่าวเช่นนั้นขณะก้าวเท้าเข้ามายังที่หอประชุม หนุ่มผมทองหน้าตาดีเพิ่งปรากฏตัวสดๆร้อนๆรายนี้ไม่ใช่สมาชิกสภาแต่กลับวางท่าใหญ่โตเหลือเกินริมุรุรู้สึกว่าเหมือนในที่ประชุมจะเริ่มมีเสียงฮือฮาขึ้นมา พอเป็นเช่นนี้ก็คาดคะเนได้อีกว่าสถานภาพของหมอนั่นค่อนข้างสูงทีเดียว เมื่อคิดแบบนั้นฮินาตะเลยพูดว่า องค์ชายเอลิกนี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่คะ ฉันน่าจะเคยเตือนท่านแล้วว่าหยุดทำเรื่องบ้าๆนี่นะ สถานะที่แท้จริงของเขาชัดเจนขึ้นมาด้วยคำพูดของฮินาตะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรนี้แม้จะบอกว่าเป็นสมาชิกสภาแต่ก็ไม่สามารถปฏิบัติตนหยาบคายกับอีกฝ่ายซึ่งเป็นเจ้าชายของประเทศได้จึงไม่แปลกหากพวกเขาจะสับสนองค์ชายนามว่าเอลลิกคนนี้ คือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดหรือเปล่านะ พวกสมาชิกสภาหลายรายก็ดูท่าทางจะถูกหมอนี่ยุยงอยู่ด้วย แล้วต่อมาเอลลิกเลยพูดกับฮินาตะว่าฮินาตะคุณทำให้ผมผิดหวังนะเพราะคุณได้ละทิ้งจุดยืนในการปกป้องมวลมนุษยชาติและไม่ยอมหวาดกลัวต่อจอมารยังไงล่ะ แล้วฮินาตะเลยพูดว่าหมายความว่ายังไงคะ น้ำเสียงของฮินาตะเย็นชาและยิ่งต่ำลง แล้วริมุรุเลยคิดว่าอ่าท่าทางเธอกำลังจะโกรธเอาเรื่องเลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้สงสัยคงไม่มีคิวให้เขาออกโรงแล้วสินะ แล้วต่อมาไลเนอร์เลยพูดกับฮินาตะว่าพูดมากน่ารำคาญจังนะคุณฮินาตะว่าไงล่ะฮะจะเป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรฉันไม่รู้ แต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้บัญชาการกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรอินกาเซียอย่างฉันแน่นอน แม้แต่จอมารกระจอกนั่นเธอยังสู้ไม่ได้จนต้องมาเลียแผลให้กันเองอยู่เลยช่างน่าขันสิ้นดีความจริงแล้วเธอมันก็แค่วิ่งหนีฉี่ราดมาไม่ใช่หรือไง หนนี้ไลเนอร์พูดจาข่มเหงฮินาตะพร้อมกับรอยยิ้มเหยียดหยาม แล้วริมุรุเลยคิดว่าซวยแล้วล่ะไอ้หมอนี่ขนาดฉันยังแทบลมจับขึ้นมาเลย แล้วฮินาตะเลยพูดว่าแก แต่ถ้าว่าเธอยังพูดไม่จบเลยไลเนอร์เลยพูดว่า ฮือฮือเปลี่ยนไปไม่เป็นแบบนี้แทงใจดำละเซ่เออท่านหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไอ้ตำแหน่งเนี้ยเขาคงไปยั่วยุพระคาร์ดินัล จอมหมกมุ่นจนได้มาประดับตัวสินะ พวกสหายปลาซิวปลาสร้อยเองก็ต้องสู้หวยไม่แพ้กันแยงๆอย่างไอ้จอมมารไม่เจียมตัวกลัวตายนั่นน่ะน่าสมเพชจริงๆ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าอ้าวคราวนี้ลามมาถึงฉันด้วยแฮะอยากให้หยุดแล้วสิเนี่ยเรื่องนี้น่ะ ต่อมาไลเนอร์เลยพูดอีกว่าแต่ว่านะฮินาตะรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากมายถ้ามาเป็นผู้หญิงของข้าจะยอมเลี้ยงดูในฐานะเด็กในสังกัดให้ด้วยก็ได้นะ พอริมุรุได้ยินฟังคำพูดนั้นเลยคิดว่าอ้าไอหมอนี่ชะตาขาดแล้วล่ะ สีหน้าของฮินาตะยังคงเหมือนเดิมงดงามและเรียบร้อยไม่มีเปลี่ยนแต่การทำให้ภายนอกเย็นชาตัดกันได้อย่างนั้นภายในใจของเธอต้องเหมือนกับแมกมาที่กำลังเดือดพล่านเป็นแน่จะว่ายังไงดีความอดทนของฮินาตะน่ะสุดยอดจริงๆถ้าเป็นริมุรุก็คงฟิวขาดไปนานแล้วและระหว่างนั้นกาแว่นเลยพูดว่าแม่แม่เซอร์ไลเนอร์มันไม่ต่ำไปหน่อยเหรอนั่นถ้าว่าผมเองก็สนใจในจอมารอยู่เหมือนกันจะเจ็บไว้คนเดียวก็คงไม่เหมาะซะละมั้งจะเอายังไงดีล่ะ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นรู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างบอกไม่ถูก จนขนลุกซู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าอย่าบอกนะว่าชายที่ชื่อกาแว่นคนนี้ละเลงฉันอยู่น่าขนลุกจริงๆเลยตาลุงนี่ทำเอาคนที่ไม่ค่อยสะทกสะท้านอย่างฉันหวั่นวิตกได้เนี่ยช่างเป็นผู้ชายที่น่ากลัวเหลือเกินโชคดีที่ฉันนั่งห่างจากเขาถ้าหากอยู่ใกล้กับฉันฉันคงจะเผลอต่อยไปแล้ว ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นฮินาตะเลยพูดว่าองค์ชายเอลลิกในฐานะอาณาจักรอินกาเซียฝ่าบาทตั้งใจจะยกโทษให้กับ กิริยาวาจาของท่านไลเนอร์ผู้นี้เหรอคะ ฮินาตะถามอย่างสงบโดยไม่แสดงอารมณ์โกรธเคือง ส่วนเอลลิกคนนั้นก็ยิ้มแย้มตอบกลับมาว่า ฮือฮือคุณฮินาตะถ้าให้ความร่วมมือด้วยพวกผมก็อาจจะปฏิบัติกับคุณอย่างสุภาพกว่านี้ก็ได้แต่อย่างว่าคงต้องโทษตัวคุณเองแล้วล่ะ ที่ทำให้ไลเนอร์หัวเสียเออจริงด้วยสิลืมบอกไป ไลเนอร์น่ะถึกทนยิ่งกว่านักผจญภัย rank A อีกนะและนอกจากนี้ เมื่อพูดถึงตรงนั้นเอลลิกจึงดีดนิ้วดังแป๊ะบานประตูเปิดออกราวกับกำลังรอคอยเขาอยู่ชายร่างดำทมิฬตั้งแต่หัวจดเท้ากับบุรุษซึ่งมีชุดคลุมสีเขียวคลุมกายพร้อมกับเหล่าผู้สวมเสื้อโค้ทปักตาประจำตระกูลอันคุ้นตาพากันเดินเข้ามาริมุรุรู้สึกเหมือนเคยเห็นชายร่างมืดผู้นี้มาก่อนพอมองดูดีๆก็ถึงกับได้รู้ว่าคือไก่นักผจญภัยซึ่งถูกเดลต้าไดแอดพูดพึกษาตัดคอ ส่วนกลุ่มคนที่สวมเสื้อโค้ทนั่นถ้าจำไม่ผิดทุกคนคือเจียมเลียวผู้ลันผู้เล่นบทบาทต่อสู้กับพวกริมุรุในร่างอวตารแบบไม่คิดชีวิตนั่นเอง งั้นก็แปลว่าเสื้อคลุมสีเขียวนั่น อาจจะมีผู้เกี่ยวข้องกับเวลสินะพวกเขาสวมฮุดปกคลุมศีรษะและปิดบังใบหน้าด้วยพันคอระบุตัวตนได้ยากทั้งยังน่าสงสัยแต่ท่าทางชวนให้เกรงขามอยู่เหมือนกันอาจจะเป็นหัวหน้าเหล่าทหารรับจ้างก็ได้ จากการคาดคะเนของริมุรุนั้นถูกต้องทีเดียว และต่อมาเอลิกเลยพูดอีกว่ามาแนะนำตัวกันดีกว่านะ นี่คือท่านไก่นักผจญภัยแรงเอตอนนี้เป็นผู้ช่วยคนสนิทของไลเนอร์ส่วนนี่ก็ เอลิกพูดพลางวางมือลงบนบ่าของบุรุษสวมผ้าคลุมสีเขียวเขามีท่าทีราวกับกำลังแสดงละครไปที่บทบาทริมุรุเข้าใจอย่างหมดเปียกเลยว่าเขากำลังหลงบารมีที่ตัวเองมีอยู่ ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นเอลิกเลยพูดต่อว่า ผู้นำของกลุ่มทหารรับจ้างอันโด่งดังเวลยังไงล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทเราได้รวบรวมยอดฝีมือเท่าที่จะหาได้มาปราบจอมมารโดยเฉพาะซึ่งแปลว่ามีคนที่เหนือกว่าพวกคุณอยู่ที่นี่ตั้งมากมายพวกเราก็ไม่อยากให้พวกคุณหลงคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากนักแหละนะ เอลิกมั่นใจสุดขีดสำหรับริมูรุถ้าจะบอกว่าอยากจะต่อสู้กันจะเป็นคู่มือให้เลยก็ยังได้
แจ้งเตือนหากทำเช่นนั้นมีโอกาสที่จะเสียคะแนนความนิยม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พอได้ยินราฟาเอลเตือนเช่นนั้นริมูรุเลยคิดว่า นั่นน่ะสิเนอะตัวเขาเองก็คิดว่ามันออกจะยังไงยังไงอยู่เหมือนกันที่จอมมารจะต่อสู้ด้วยตัวเองการส่วนตัวแบบเต็มกำลังในสถานที่ซึ่งมากมายไปด้วยสายตาของผู้คนเช่นนี้มิหนำซ้ำริมูรุยังมีเงื่อนไขที่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับคนที่พิชิตเขาวงกตได้สำเร็จอีกด้วยหากยอมทำลายเงื่อนไขดังกล่าวโดยไร้ความหมาย ดูท่าริมูรุก็คงต้องสู้รบปรบมือกับพวกบ้าๆอย่างไม่ต้องรู้จบเป็นแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเหนือสิ่งอื่นใด ยังมีคนที่โมโหหนักกว่าริมูรุอยู่อีกมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แสนประหลาดหากมีใครสักคนชิงโกรธก่อนอีกคนย่อมใจเย็นลงได้เองโดยอัตโนมัติ ในตอนนั้นฮินาตะพูดขึ้นมาว่า ถามหน่อยองค์ชายเอลลิกนี่ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวแต่ว่าท่านอาจจะกลายมาเป็นศัตรูกับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมด้วยท่านได้เตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วหรือยังคะ แล้วเอลิกเลยตอบกลับมาว่าอย่าห่วงเลยนะผมไม่สร้างความวุ่นวายให้กับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศบจิมหรือจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสหรอกนะถ้าปิดปากเงียบและดูเฉยๆอยู่ตรงนั้นรับรองได้เลยว่าตัวคุณจะปลอดภัย พอเห็นฮินาตะระงับความโกรธอย่างเต็มกำลังแล้ว ริมุรุเลยลืมความโกรธของตัวเองไปเสียสนิท นอกจากประธานการประชุมยังมีผู้ที่พยายามอย่างหนักคัดค้านพวกเอลลิกอยู่พวกริมุรุไม่ได้มีแต่ศัตรูรอบทิศเสมอไป และก็ไม่ได้หมายความว่าพวกริมุรุจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับด้วย มันเป็นเพียงแค่เรื่องของคนโง่ที่หุนหันพลันแล่นไปตามกระแสเท่านั้น แล้วริมุรุเขาก็คิดอีกว่า ถ้างั้นตัวเขาเองก็ไม่ต้องไปโมโหกับเรื่องขี้ประติ๋วแบบนี้หรอกมั้ง แล้วระหว่างนั้นฮินาตะเลยพูดอีกว่า ปัญหามันไม่ใช่ตรงนั้นค่ะ ฉันได้รับการทาบทามจากสภา และมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ในฐานะบุคคลที่สาม หน้าที่ของฉันส่วนหนึ่งก็คือตรวจสอบอย่างเป็นธรรม ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เพิกเฉยต่อความใจร้อนของท่านได้ ถ้ามันเป็นความตั้งใจในฐานะสภาก็ว่าไปอย่าง กรุณาอย่าคิดว่าฉันสามารถปล่อยท่านไปได้ เป็นการส่วนตัวเลยนะคะฮินาตะลองเกลี้ยกล่อมให้เอลลิก นึกถึงจุดยืนของอีกฝ่ายดูบ้างทว่าท่าทางมันคงจะเปล่าประโยชน์คำพูดนั้นไม่ได้ส่งไปถึงเอลลิกไปเลยแม้แต่น้อย พอฮินาตะพูดจบเหล่าสมาชิกสภาเลยพูดว่า อย่างที่ท่านฮินาตะว่ากรุณาอย่ามาทำตัวตามอำเภอใจที่นี่ด้วยฝ่าบาทเอลลิกท่านไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลย ท่านกาแว่นเองก็เหมือนกันทำตัวแบบนี้คิดว่าจะจบเรื่องได้อย่างสันติเหรอฝ่าบาทริมุรุอุตส่าห์ออกมาหาแท้ๆแสดงท่าทีแบบนั้นมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว เรื่องนี้ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด นี่เป็นวิธีกดขี่ข่มเหงในแบบอินกาเซียหรือยังไง ทั้งโมโหและเดือดดาลจำนวนสมาชิกสภาที่ส่งเสียงเอะอะโวยวายเริ่มมีมากขึ้น พอมาเป็นแบบนี้แล้ว ตัวริมุรุรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นผู้ชมไปเลยทีเดียว ถึงจะโดนแย่งบทพระเอกไปแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นท่านประธานเลยพูดว่า ถ้าขาดความยุติธรรมแล้วสภาจะมีไว้เพื่ออะไร ท่านประธานการประชุมเปล่งเสียงออกมา ในตอนนั้นริมุรุก็คิดว่าเอาอีกพูดอีกซิริมุรุเชียร์ท่านประธานอยู่ในใจ แล้วต่อมาไลเนอร์เลยพูดว่า พวกตาแก่หน้าหนวกหู หลังจากที่ฉันจัดการกับจอมารแล้ว อยากโวยวายอะไรก็เชิญตามสบาย ไลเนอร์คิดว่าตัวเองสามารถเอาชนะริมุรุได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้หมอนี่เป็นคนยั่วโมโหฮินาตะก่อน เพราะงั้นท่าทางจะไม่ถึงคิวของริมุรุออกโรงริมุรุเขาเลยคิดว่าจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่า ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ท่านเอลลิกพวกเราให้สัญญาไว้ว่าจะคุ้มครองท่านตามข้อตกลงเท่านั้น หากท่านประพฤติตนเป็นภัยกับตัวเอง ถือว่าผิดข้อตกลงนะครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นริมุรุเขาเลยคิดว่า โอ้คุณหัวหน้าหน่วยเวลก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกเลยเนี่ย ผมเก็บเหมารวมไปแล้วนะ โชคดีจริงๆที่รู้ก่อน ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นก็ได้มีเสียงของคนพูดขึ้นมาอีกว่าใช่ใช่แล้วครับ ในหมู่พวกข้าเองท่านจอมมารริมุรุก็ยังได้ชื่อว่าเป็นบุคคลอันตรายระดับต้นๆเลยทีเดียว การที่อสูรสุดประหลาดแบบนั้น สร้างเขาวงกตอันแสนคดเคี้ยวได้เนี่ย ต้องไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่านั่นเขาชมใช่ไหมนะไม่เสียแรงที่สู้แบบไม่คิดชีวิตท่าทางเอลิเมนทาเลอร์หัวหน้าทีมเรียวผู้ลันจะระแวงริมุรุสุดขีด ในตอนนั้นไกเลยพูดว่า ฮึมไอ้โง่คนขี้ขลาดตาขาวดีแต่เกะกะขวางทาง ไกก็ไม่ต่างอะไรกับไลเนอร์เขาเป็นประเภทที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปถ้ายังไม่รู้จักฟังความคิดเห็นของคนอื่นเขามองมาทางริมุรุด้วยความเกลียดชังแต่ว่าริมุรุกลับไม่รู้สึกเจ็บแค้นอะไรเลยถึงอย่างนั้นสถานการณ์ภายในหอประชุมกลับยิ่งตึงเครียดเข้าไปใหญ่เป็นเพราะไม่มีใครยอมเริ่มเลยหรือยังไงทุกคนจึงยังไม่ลงมือทำอะไรเลยริมุรุเขาก็นึกในใจขณะตัดสินใจรอดูผลลัพธ์อย่างไม่คาดสายตาเอลิกยกมือขึ้นข้างหนึ่งราวกับจะใช้จังหวะที่ไม่มีความเคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์ทันใดที่เอลิกยกมือขึ้นก็ได้มีคนพูดขึ้นมาว่าเงียบทุกคนตั้งใจฟังให้ดีท่านเอลิกมีเรื่องจะกล่าวกาแว่นที่ไม่รู้ลงมาจากชั้นสองตั้งแต่เมื่อไรกำลังยืนอยู่ข้างเอลิกก่อนจะส่งเสียงตะโกนออกมาเจ้าชายหนุ่มพยักหน้าอย่างพอใจเมื่อค่อยๆกวดสายตามองไปรอบๆแล้วเขาจึงกล่าวอย่างนุ่มนวล สมาชิกสภาทุกท่านท่านจะแสดงเจตนารมณ์ที่ว่านั่นให้ชัดเจนตรงนี้ตอนนี้เลยก็ย่อมได้ไม่ว่าจะเห็นด้วยกับพวกผมแล้วว่าเป็นผู้กล้ากำราบจอมมารหรือจะเข้าพวกกับจอมมารแล้วเป็นปริปักษ์กับมนุษยชาติก็ตามผมเอลิกฟอนอินกาเซียผู้นี้เชื่อว่าตัวแทนแต่ละประเทศทุกท่านในที่นี้จะเลือกหนทางที่ถูกต้องเอลิกทำท่าอิ่มเอมราวกับเป็นนักแสดง และริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยจะมาโหวตกันเอาป่านนี้เนี่ยนะคอยจะบอกว่าแน่นอนเอลิกพยักหน้าให้กับคำพูดซึ่งหลุดออกไปแบบไม่ทันคิดของริมุรุทำเรื่องไร้สาระไว้ตั้งขนาดนี้แล้วยังคิดจะกู้หน้าให้ตัวเองอีกเรื่องยังไงถึงลงคะแนนตั้งแต่แรกเขาก็ไม่น่าจะได้เสียงสนับสนุนเกินครึ่งอยู่แล้ว แล้วในตอนนั้นเอลิกเลยพูดอีกว่าเฮ้อเฮ้อมันก็แหงอยู่แล้วนี่นาแน่นอนว่าเราตัดสินกันด้วยเสียงค่อนข้างมาก ตามแบบประชาธิปไตยยังไงล่ะแต่เดิมทีไม่ต้องเปิดโหวตก็มั่นใจอยู่แล้วว่าสมาชิกสภาจะต้องเห็นด้วยกับพวกเราเนอะริมุรุติดใจวิธีการพูดของเขาท่าทีมั่นใจสุดขีดราวกับว่าผลลัพธ์นั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้วไม่สิไม่สิยิ่งคิดดูยังไงก็ยิ่งแปลกต่อให้เป็นเจ้าชายแต่การแสดงความรุนแรงในที่มีตัวแทนจากชาติอื่นมาอยู่รวมกันแบบนี้ไม่มีทางได้รับการให้อภัยถ้างั้นเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นคืออะไรกันล่ะ ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นลาเฟลเลยตอบกลับมาว่า
คำตอบเขาอาจจะซื้อเสียงสมาชิกสภาหลายรายเอาไว้แล้วก็เป็นได้
อ๋อการแล้วเชียว ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะทำถึงขั้นยัดเงินให้กับสมาชิกสภาชาติอื่น เพราะหากทำพลาดขึ้นมามันจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศ ผมจึงตัดความเป็นไปได้ที่เขาจะงัดเอาแผนการอันตรายเช่นนั้นมาใช้จริงไปก่อน มันเป็นความผิดของริบูรุที่มัวแต่ยึดติดกับความคิดของตัวเอง ระหว่างที่ริบูรุกำลังสนทนากับราฟาเอลอยู่นั้น เอลิกเลยพูดอีกว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาโหวตกันเลยดีไหม ให้ความยุติธรรมและถูกต้อง เราจะโค่นจอมมารและกำราบเขาที่นี่ ใครเห็นด้วยจงลุกขึ้น ท่ามกลางเสียงอันดังก้องของเจ้าชาย สมาชิกสภาหลายรายเริ่มแส่ยิ้ม อย่างน่าสะเอียดสะเอียนก่อนลุกขึ้นยืน ว่าแล้วพวกเขาต้องแอบติดต่อกับศัตรูอยู่แน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงช่วยไม่ได้ ถึงแม้คราวนี้ผลลัพธ์จะน่าผิดหวัง แต่ริบูรุเขาก็มีเวลาอีกเหลือเฟือ หากพวกริบูรุถูกปฏิเสธเข้าจริงๆ ถึงตอนนั้น ริบูรุก็คงทำได้แต่ยอมรับมันละนะ แล้วต่อมาราฟาเอลก็ได้แจ้งเตือนมาอีกว่า
แจ้งเตือน ไม่มีปัญหาผลลัพธ์เป็นไปตามความคาดหมาย
พอได้ยินเช่นนั้นริบูรุเลยงงนิดหน่อยเลยพูดว่าหืมตรงตามความคาดหมายริบูรุเขารู้สึกเหมือนกับว่าเห็นภาพหลอนว่าคุณราฟาเอลกำลังแสยิ้มชั่วร้ายอยู่จะว่าไปแล้วโซเอก็สืบมาได้ตั้งหลายเรื่องเลยนี่นา ทั้งการประเมินคุณค่าอาณาจักรของเรา หรือสถานภาพทางการเงินของแต่ละประเทศท่าทีตอบสนองของชนชั้นสูงต่อเรื่องดังกล่าวตลอดจนรายงานการประชุมที่จัดขึ้นในชาติต่างๆเป็นต้น เขาตรวจสอบมันอย่างละเอียดเลยทีเดียว ข้อมูลทั้งหมดนั้นคุณราฟาเอลก็เป็นคนวิเคราะห์ให้กับริบูรุแบบเศษพัน เขาร่างเอกสารขึ้นมาในกระเพาะของริบูรุอย่างว่องไว พอลองหยิบออกมาดูจึงพบว่าสมุดบัญชี อ้าวนี่มันสมุดบัญชีลับนี่นา พอริบูรุเห็นว่ามันเป็นสมุดบัญชีลับเขาเลยคิดว่าเป็นไปตามความคาดหมายจริงๆด้วยคุณราฟาเอล คุณราฟาเอลไปได้จุดอ่อนของพวกสมาชิกสภาทรยศมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สมุดบัญชีซึ่งบันทึกข้อมูลการรับสินบนอย่างละเอียด หากเผยแพร่มันออกไปอาจถึงกับปิดชีพผู้เกี่ยวข้องได้เลยในทันที ถ้าได้หลักฐานแบบดิ้นไม่หลุด เกี่ยวกับการทุจริตมาไว้ในมือ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่ละครจำอวดเท่านั้น ฝีมือและที่ติจริงๆ สมกับเป็นคุณราฟาเอล ช่างเป็นพันธมิตรที่น่ากลัวเหลือเกิน ระหว่างริบูรุกำลังคิดว่าราฟาเอลเป็นพันธมิตรที่น่ากลัวอยู่นั้น ราฟาเอลได้แจ้งเตือนมาอีกว่า
แจ้งเตือน ไม่ถึงกับต้องแสดงหลักฐานมาสเตอร์ก็ชนะอยู่แล้ว
หืม พอริบูรุกำลังนึกสงสัยว่ามันหมายความว่ายังไง ผลการลงคะแนนเสียงก็ได้ออกมาพอดี สมาชิกสภาหลายรายลุกขึ้นยืนก่อนจะเริ่มปรบมือ เมื่อเห็นดังนั้นเอลิกจึงประกาศชัยชนะด้วยเสียงอันดังก้อง มติเป็นเอกฉันท์แล้ว เนื่องจากมีคะแนนเสียงเกินครึ่ง ถือว่าวาระนี้ผ่านการอนุมัติ เอลิกหลงระเริงกับชัยชนะ กาแว่นและไลเนอร์ยังฉีกยิ้มอย่างน่ารังเกียจ ขณะที่พยายามจะเข้ามาจับกุมตัวผู้ริบูรุ แต่ช้าก่อนแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าวู่วามจำนวนคนที่ลุกขึ้นยืนนั้นมีไม่ถึงหนึ่งในสามของทั้งหมดที่มีด้วยซ้ำสมาชิกสภาเกินครึ่งยังนั่งอยู่บนเก้าอี้เจ้าโง่เอลลิกมัวแต่ปลาบปลื้มปิติกับชัยชนะ โดยไม่ได้มองถึงผลลัพธ์และสะกิดใจกับแผนการของตัวเองเลยเหล่าคนประจบสอพอที่ปรบมือให้กับเอลลิกต่างแสดงอาการเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าคนน้อยไปตามๆกัน เมื่อพวกเขามองไปรอบๆอย่างลนลานก็พบว่าตนเป็นคนส่วนน้อยถึงได้มีหน้าถอดสีออกมาคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์คนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการปราบจอมมารหรือก็คือริบูรุผู้นั้นมีจำนวนเยอะกว่า ส่วนสมุดบัญชีมีมากกว่าจำนวนสมาชิกสภาที่ลุกขึ้นยืนตามคำสั่งของเอลลิกถึงสมุดบัญชีจะนับได้เกินครึ่งแต่ในบรรดาสมาชิกเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่เปลี่ยนใจ
คำตอบคาดว่าการยุติการแทรกแซงจิตใจเมื่อสักครู่นี้ส่งผลให้สติสัมปชัญญะกลับคืนมา
เข้าใจแล้วล่ะพอได้สติเลยตระหนักถึงความโง่เขลาของตัวเองสินะเยี่ยมไปเลยเหล่าสมาชิกสภาซึ่งกำลังนั่งอยู่ในที่นี้ได้ตัดสินใจเลือกที่จะจับมือกับริบุรุอย่างชอบธรรมถึงจะมีบางคนไขว้เอวไปเพราะสินบนก็เถอะ แล้วต่อมาราฟาเอลก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า
คำตอบคาดคะเนว่าการแทรกแซงจิตใจมีอิทธิพลต่อการกระตุ้นความละโมบของมนุษย์ซึ่งจะก่อให้เกิดอำนาจการสั่งการที่ค่อนข้างทรงพลัง
แบบนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นก็น่าเห็นใจอยู่นะ unique skill ผู้ถูกเรียกของมาซาโยคิก็เหมือนกัน skill ที่มีผลต่อจิตใจของมนุษย์เนี่ยช่างยุ่งยากเหลือเกิน กรณีของมาซาโยคินั่นเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถบงการใครได้แต่ว่าฝ่ายที่ใช้ skill นี้คงเพ่งเล็งเป้าหมายไว้ชัดเจนริบุรุเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่น่าจะเป็นคู่กรณีที่จะจัดการยากน่าดูหรือจะเป็นเจ้าหัวทองนั่นเอาเถอะเหล่าสมาชิกสภาที่กลับคืนมีสติ พอแยกแยะผิดถูกกันได้แล้วแถมพวกเขาก็ยังมีท่าทีสุภาพอ่อนน้อมกับริบุรุอีกต่างหากเรื่องที่ติดสินบนนั้นปิดเงียบเอาไว้ก่อนน่าจะดีกว่าถึงอย่างนั้นการตัดสินใจของเหล่าสมาชิกสภารายบุคคลมากำหนดทิศทางของประเทศชาติแล้วริบุรุรู้สึกว่าระบบอันเรียกว่าสภามีปัญหาองค์กรจำพวกสันตินิบาตแห่งชาติหรือสหประชาชาติต่างๆเมื่อมาถึงจุดที่เกิดการกำจัดสิ่งโสมมก็ย่อมถูกทำลายไปทีละเล็กทีละน้อยเป็นเรื่องธรรมดาพอตัวแทนประเทศกลายเป็นปลาเน่าชาติที่พวกเขาสังกัดอยู่จะถูกตัดสินว่าไม่ได้เรื่องไปด้วยชะตากรรมของแผ่นดินถูกฝากเอาไว้กับบุคลิกและความนอบน้อมของพวกเขาแต่ละคน เพราะฉะนั้นริบุรุถึงอยากให้ระวังเวลาเลือกคนมากขึ้นอีกนิดหน่อยยังไงล่ะแต่ยังไงซะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ริบุรุจะต้องเป็นห่วงปัญหาคือพวกที่ยืนอยู่ตรงนี้ต่างหากคนแอบทำการทุจริตจะต้องชดใช้ความผิดที่ตนเองก่อไว้ ทว่าอย่างแรกริมุรุจะต้องปลุกเจ้างั่งที่ป่านนี้ยังไม่ได้สติให้ตื่นเสียก่อนริมุรุหันไปทางเอลลิกแล้วพูดว่านี่ใจเย็นๆแล้วมองดูรอบข้างให้ดีๆสิเขาบอกเอลลิกโดยที่ยังสงบสติอารมณ์ได้อยู่เอลลิกเลยพูดว่าฮึมจะต้องมองอะไรอีกเล่า เอลลิกยังไม่รู้ถึงจุดยืนของตัวเองแล้วริมุรุก็คิดอีกว่าเขาโง่ถึงที่สุดแล้วพอมาตอนนี้เขาควรจะละอายบ้างล่ะนะ ต่อมาฮินาตะเลยพูดว่าเล่นตลกอยู่เรื่องไง เอลลิกที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าว่าไงนะ แล้วฮินาตะก็ได้ตอบเขาไปว่าเปล่าค่ะขออภัยข้าแค่คิดว่าองค์ชายเอลลิกตลกดีก็เท่านั้นแม้แต่ฮินาตะที่เฝ้ามองดูละครจอมอวดด้วยสายตาเย็นชายังถือโอกาสเข้ามาร่วมผสมลงกับริมุรุด้วย มองเผินๆอาจจะดูเหมือนนิ่งเฉยแต่ว่าเธอน่าจะกำลังอยู่ในหมวดพร้อมที่จะมีเรื่องแล้วนะริมุรุเองก็ไม่ได้อยากจะยอมแพ้หรอกแต่ว่าการโจมตีทางคำพูดของฮินาตะยังคงดำเนินต่อไป เธอพูดต่อว่าดูท่าว่าเกินครึ่งจะไม่ได้เห็นด้วยกับท่านนะคะในฐานะบุคคลที่สามฉันจึงเป็นคนกลางประกาศว่าการลงคะแนนเสียงในครั้งนี้ถือเป็นอันสมบูรณ์แล้วอ๋อส่วนเรื่องที่ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรถึงมาเปิดโหวตเองนั้นหลังจากนี้ทางสภาคงจะจัดการประชุมสอบสวนต่อเลยแล้วนะ หลังจากที่ฮินาตะพูดจบเอลิกก็ได้มองไปรอบข้างแล้วพูดว่า เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันพวกท่านตั้งใจจะหักหลังพวกเราอย่างนั้นหรือ อุ๊บ ฮ่าฮ่าสุดๆตลกดีแท้ผู้คนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาต่างพากันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก
เรา
เมื่อผลลัพธ์ไม่ได้เป็นดั่งหวังเอลลิกก็ได้โวยวายยกใหญ่เพราะท่าทีที่ห่วงหล่อของเขาทำให้สภาพออกมาดูไม่จืดแถมยังน่าขันอีกต่างหาก ฮินาตะเองก็พลอยยิ้มไปกับเขาด้วยริมุรุเองจึงยิ้มตามรู้สึกเหมือนความไม่สบายใจเมื่อครู่นี้ปลิวหายไปเลยทีเดียว แล้วต่อมากาแว่นเลยพูดว่าใช่ใช่ท่านเอลลิกพูดถูกพวกท่านเข้าใจบ้างหรือเปล่าถ้าขืนทำตัวแบบนี้ความช่วยเหลือจากอาณาจักรของพวกเราก็จะ กาแว่นยังพูดไม่จบเลยก็ได้มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าช้าก่อนพูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไงท่านกาแว่นช่วยอธิบายให้พวกเราฟังอย่างละเอียดทีสิ ท่านประธานการประชุมผู้อ่อนล้าเริ่มเอ่ยขึ้นมาขัดความคิดเห็นของกาแว่น แม้กาแว่นจะเปล่งเสียงจนน้ำลายกระเด็นออกมาจากปากทว่าในประโยคนั้นดูเหมือนจะมีถ้อยคำที่ฟังแล้วไม่อาจปล่อยผ่านไปได้อยู่ส่วนท่อนที่บอกว่าความช่วยเหลือจากอาณาจักรเรานั่นแหละนะ แล้วต่อมาลาเฟลเลยตอบกลับมาว่า
คำตอบเป็นข้อมูลจากรายงานเมื่อสักครู่นี้
เมื่อได้ยินดังนั้นริมุรุจึงกวาดสายตามองเอกสารก่อนพบว่ารายละเอียดถูกเขียนเอาไว้แล้วจริงๆพอริมุรุอ่านเอกสารเสร็จเขาเลยพูดว่าโครงการแก้ปัญหาอุทกภัยให้กับอาณาจักรลาบักความช่วยเหลือด้านอาหารจากปัญหาภัยแล้งให้อาณาจักรแคนาดาและสัญญาที่จะช่วยเหลือประเทศอื่นๆอีกมากมายหลักประกันทั้งหมดเป็นของครั้งนี้เองเหรือครับถ้าพวกท่านเลือกช่วยเหลือพวกเขาที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งก็เท่ากับเป็นการประกาศตัวว่าเล่นสกปรกติดสินบนนะครับ พอได้ยินคำพูดของเรียวบุรุเอลิกเลยพูดว่านั่นมัน เขายังพูดไม่จบเลยกาแว่นเลยพูดว่าแกไปรู้ข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงกัน กาแว่นตะโกนสุดเสียงราวกับช่วยกลบความหวาดกลัวให้กับเอลิกที่กำลังอ้ำอึ้งส่วนริมุรุปล่อยตัวตามสบายพร้อมกับแส่ยิ้มคล้ายจะเย้ยหยันอีกฝ่ายทำเท่านี้พวกเขาก็เข้าใจผมผิดกันไปเองแล้วอันที่จริงริมุรุน่ะไม่ค่อยรู้เรื่องนักหรอกแต่คุณราฟาเอลว่ามาอย่างนั้นต้องไม่พลาดแน่นอนพวกเอลลิกตัวสั่นเทือมอย่างหนัก ท่านประธานการประชุมผู้เหมือนจะเดาสถานการณ์ออกผ่านคำพูดของริมุรุทำท่าดุดยักษ์มึงทึ่งเจ้ามองเขม็งไปยังพวกเอลลิกแนวโน้มการประชุมเอ็นเอียงไปข้างหนึ่งอย่างเต็มรูปแบบโดยชี้ชัดว่าพวกริมุรุเป็นฝ่ายนำชัยยังมีบางคนจะแอบนั่งลงเงียบๆเห็นว่าพวกริมุรุไม่ปล่อยให้เขาทำเช่นนั้นโซเอใช้ใยเหนียวหนืดเลก้าสกัดการเคลื่อนไหวเอาไว้แล้ว แล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดขึ้นมาว่าก็บอกแล้วไงเล่าว่าพวกเราจะไม่คอยตามล้างตามเช็ดให้ไอ้บ้าที่มันลนหาเรื่องใส่ตัวน่ะคุณหัวหน้าหน่วยด้วยน้ำเสียงซึ่งยากจะระบุเพศท่าทางเขาคงเลิกหวังในตัวของเอลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลแพ้ชนะก็ยังเห็นกันอยู่ตรงนี้เองที่ริมุรุเหมือนกับว่าบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จแต่ทว่าในที่นี้ยังมีพวกโง่ที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองหลงเหลืออยู่
ประกาศวิว
ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า